สวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยามาตามแนวทางของแม่สายนะคะ แม่สายเลขมีที่มานะคะได้ยินข่าวว่าแม่สายเราเฮ็ดไว้ให้แล้วนะคะนนทิยาจะพาไปชมน้ำกันก่อนจะไปชมตัวเลขของแม่สายนะคะ จะพาเดินชมตลาดกลางดงนะคะ พิกัดอยู่อำเภอห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ จะมีเห็ดต่างๆนะคะ เห็ดป่าผลไม้ป่า มีข้าวโพด ลูกตะขอ เห็ดตะไคร้เห็ดแดง นะคะโอ้เป็นแต่ไปซื้อซุปดีดีพี่น้อง อ่า โอ้หลายครับ มีแต่ดอกใหญ่ๆ เดี๋ยวเดี๋ยวสิพาไปส้มเห็ดทางนี้นะคะโอ้ยมารอบนี้เห็ดหลายหลายพี่น้อง อันจานใหญ่ๆนี่ขายจังใด
ร้อยห้าสิบบาทจ้ะ
ป๊าด เอาไปซุปได้เด้อจานละห้าสิบบาท มีทั้งดอกบานมีทั้งดอกจูมนะคะ นะคะ เห็ดปอก็มีเป็นบางส่วนตอนนี้เห็ดไข่นะคะ ห้าสิบบาทก็สามารถกินได้นะคะ เอาไปซุป แกง แล้วแต่สิมักดอกอ่อนดอกดอกอ่อนดอกบานดอกจูมนะคะ อันซุมนี้จานเท่าใดนะ
จานละร้อยเดียวค่ะ
จานละร้อยเดียว มีหอดสแกนจ่ายเด้อพี่น้องมันอยู่กลางดงก็มีเด้อทันสมัยไปเบิดเลย เป็นคุณพี่เพิ่นมักดอกจุ่มๆก็เรียกได้นะคะนะคะ มาเด้อมาเด้อ <laughs> มาเด้อมาเด้อสิว่าอากินผู้เดียวนะคะนะคะ งามค่ะ
จ้าสอบใหญ่ๆร้อยหนึ่งสอบหน่อยห้าสิบ
อันนี้กบ กบ มีหาสิบมีร้อยนะ
จ้า
อยู่กลางดงกลางป่าก็มีรางวัลใหญ่นะคะ
จ้า
ไซส์บัดนี้เอ้า
ห้าเจ็ดเก้า
อืมสุดยอดพี่น้องเอ
อ่า
อ อะไรจะขนาดนี้ หาเลขตัวนี้ หาเลขซี่ตัวบ่ได้หาง่ายๆเด้อพี่น้อง
แม่น
นนทิยาซื้อตัวนี้เด้อซื้อตัวนี้เด้อ หนึ่งหกศูนย์ห้าเจ็ดเก้านะคะ
แม่บ้านป้าไหว
ฮะ
แม่อยู่บ้านป้าไหว
แม่อยู่บ้านป้าวาย
จ้า
แพงนี่เคยมีรางวัลใหญ่บ่
มี
เคยถือรางวัลใหญ่เอ่อบ้านใดถือรางวัลใหญ่
บ้าน ใกล้ๆเคียงกันถือเบิดถือรางวัลใหญ่หรือถือรางวัลที่สอง
แผงนี่มันบ่
จ้า
อืมเคยมีรางวัลที่สองอยู่แผงนี่รางวัลที่หนึ่งยังบ่เคย
จ้าจ้า ยัง
สิบ่แม่นงวดนี้บ่
จ้าแม่นหัวดีล่ะ
โอ้ เบิ่งเด้อพี่น้องให้เบิ่งให้เบิ่ง นะคะนนทิยาซื้อตัวนี้เด้อค่ะนะคะ
เก้าห้าก็มี
ศูนย์ห้าเจ็ดเก้านะคะ อ้าวเดี๋ยวไปตามแนวทางของแม่สายน้ำกันนะคะ
สี่เก้าเจ็ด
ก็แม่รถแก้ศพทะเบียนหยังค่ะ
บ้าน
นี่แหละ
บักมาตายกับเก้าห้า
ห้าเจ็ดเก้า
เจ็ด
เก็ดเก้าห้านี่ล่ะ
อืม
นี่เก้าห้า
ห้าเก็ดเก้า
อ๋อก็มีแก่แน่อ่อนแน่ปนกันนะคะ
กี่บาท
ขายดีดีพี่น้อง
ได้เอา ไม่ได้เขียนหรอก
อ๋อเขียนแล้วแล้วแม่สายเพิ่นทั้งขายของทั้งเอาเลขมาให้นนทิยานะคะเพิ่นบอกว่าเฮ็ดไว้แล้ว อืม แม่เราบอกว่าเฮ็ดไว้แล้วเด้อเด้อค่ะนะคะอ้าวจะอธิบายทีละขั้นตอนนะคะหนึ่งเก้าหนึ่งสี่หนึ่งสามหนึ่งหกหนึ่งสองหนึ่งเจ็ดนะคะเก้าสี่เก้าสามเก้าหกเก้าสองเก้าเจ็ดนะคะสี่สามสี่หกสี่สองสี่เจ็ดสามหกสามสองสามเจ็ดหกสองสองเจ็ดนะคะนะคะเดี๋ยวนนทิยาจะลอกเป็นลายมือนนทิยาให้อันนี้เป็นลายมือแม่สายนะคะเป็นลอกมากนะคะกับอาจารย์เพิ่นนะคะ เน้นเก้าสองนะคะ
วันนี้เกิดแม่ไหมอันนี้เกิดเรา
แม่เพิ่นก็ขายของดีดีเพิ่นบ่มีเวลาคุยนะคะเพิ่นบอกว่าเน้นเน้นตัวที่วงกลมไว้นะคะเดี๋ยวนนทิยาจะลอกเป็นลายมือนนทิยาให้นะคะ
วันนั้นวันวันไปยังผู้นี่พ่อเกิดแม่คนแม่ตายแล้วหันไหมก็เลยมาเก้าสอง
เพิ่นมาบอกบ่แม่
เขาบอกเห็นเกิดเรานี่เกิดแม่ไปตรงไหนก็เลยจับเอาเกิดแม่เกิดก็เก่าใช่
อืม อืม จ้า
ก็เลยสี่ก็เลยสี่เก้าสอง
อืม
จะเขาก็เขา
จ้าจ้า
ดีใจไรเห็นเกิดแม่ของ
อืม แม่สายเราบอกว่างวดที่ผ่านมานี่ฝันเห็นแม่แม่มาบอกสี่สองนะคะ งวดนี้เพิ่นบ่บอกเพิ่นฝันเห็นแต่รองเท้าแม่เพิ่นเพิ่นก็ตีเก้าสองนะคะก็เลยมันโตเน้นพอดีนะคะแต่นนทิยาจะลอกให้เด้อค่ะเบิ่งแม่สายขายของไปน้ำกันนะคะ อ่า แนวทางของแม่สายนะคะ นี่ลายมือเพิ่นนะคะ เดี๋ยวเป็นลายมือนนทิยาเด้อค่ะ จะได้ตัวใหญ่ๆชัดเจนนะคะ อ่า แม่เราบอกว่าเลขทั้งหมดทั้งมวลนี่เน้นเก้าสองนะคะหลักหนึ่งจะมีหนึ่งเก้าหนึ่งสี่หนึ่งสามหนึ่งหกหนึ่งสองหนึ่งเจ็ดนะคะหลักเก้าก็จะมีเก้าสี่เก้าสามเก้าหกเก้าสองเก้าเจ็ดนะคะหลักสี่จะมีสี่สามสี่สองสี่หกนะสี่เจ็ดนะหลักสามมีสามหกสามสองสามเจ็ดหกสองสองเจ็ดนะคะทวนหลักสี่อีกรอบนะคะ มีสี่สามสี่หกสี่สองสี่เจ็ดนะคะ
ได้ยินดอก
นะคะ นะคะทั้งหมดทั้งมวลนี่เพิ่นเน้นเก้าสองสาเหตุที่เน้นเก้าสองเพิ่นบอกว่าเพิ่นฝันเห็นแม่เพิ่น งวดที่ผ่านมานี่แม่เพิ่นมาบอกเลขสี่สองหางเดียวนะคะแม่สายบ่ได้ซื้อนะคะงวดนี้ฝันว่าเห็นรองเท้าแม่เพิ่นเพิ่นก็เลยตีเก้าสองนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นเลขตรงกันนะคะเก้าสองหางเดียว เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ แม่เราก็ขายของดีดี นะคะผู้ใดอยากอุดหนุนแม่สายนะคะพิกัดอยู่ ตลาดกลางดงสุกหินขาวอำเภอห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะถ้าอยากมาหาแม่เราโดยตรงอยากมาอุดหนุนนะคะ นะคะแม่เราก็มีแนวทางให้นะคะเพิ่นจะบ่มีเวลาคุยกับนนทิยาเด้อค่ะเพิ่นจะเฮ็ดเลข เอา มาจากอาจารย์แล้วก็มาวงให้แล้วก็ให้นนทิยาบรรยายเอาเองนะคะแล้วก็เบิ่งบรรยากาศไปนำกันนะคะเพิ่นขายเห็ดขายดี
ร้อยห้าสิบ
เทลงสอบหนึ่งแป๊บเดียวหมดนะคะหมดแล้วเดี๋ยวก็มาเทสอบใหม่
กว่าบด
เป็นหยังมื้อนี้คือขายดีมื้อนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นไปทำบุญอยู่วัดภูศิลานะคะเพิ่นก็มาแวะซื้อของอยู่ตลาดกลางดงนะคะก่อนจะกลับบ้านนะคะจะมีอาหารป่าอาหารพื้นบ้านมีเห็ดมี เอ่อดอกกระเจียวนะคะตามที่นนทิยาทายให้เบิ่งนะคะแต่ว่าสรุปว่าในคลิปนี้ก็เป็นเลขมีที่มาของแม่สายนะคะ
ภาษา
งวดวันที่สิบหกมิถุนายนสองห้าหกเจ็ดนะคะนะคะพอมีพี่น้อง เอฟ ซี พิจารณาคัดเอาเด้อค่ะชอบชอบรักใดก็คัดตามนั่นนะคะแต่ว่าก็ เข้ามา หลายงวดแล้วนะคะแต่ว่าพักหลังนี่เขาตกกลับสามงวดซ้อนแล้วก็รุดนะคะรุดไปงวดที่ผ่านมานี่รุดนะคะงวดนี้จะใช่หรือจะใกล้เคียงกับบ่มีผู้ใดรู้นะคะเฮาทายทำให้เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ นนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีกับแนวทางของแม่สายนะคะ หนึ่งเก้าหนึ่งสี่หนึ่งสามหนึ่งหกหนึ่งสองหนึ่งเจ็ด เก้าสี่เก้าสามเก้าหกเก้าสองเก้าเจ็ด สี่สามสี่หกสี่สองสี่เจ็ดสามหกสามสองสามเจ็ด หกสองสองเจ็ดนะคะเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเด้อค่ะ
เอาวะ สีเขียวแล้วเจ้าจักโล
นะคะแป๊บเดียวหมดมันจะเดี๋ยวเขามาเทใหม่นะคะ